Just take me away, baby. They might call me crazy for saving my pride until there is no more. 憂いを踏んだ成功が怖か Got sexual pride that I can't see the end. Where do I begin?
ว่าพึงพอใจระดับที่ 85 เธอคนนั้นกับบ้านเกิดและกาจูบ3ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่ลูกะจังนะฮะลินน้ำลินเบียร์ให้พ่อของคาซึยะนะฮะคาซึยะบอกฮูเด็ดมากเลยนมของหนูอะลูกะจังก็บอกว่าฟองฟ่อนเลยขอโทษนะคะพ่อกับคาซึยะก็บอกว่าไม่เป็นไรไอ้ลูกสะใภ้เอ้ยจากนั้นคาซึยะก็ flashback ไปที่ตอนคุยกับลูกะจังนะฮะที่กำลังพาทัวร์นะที่ฉันพูดมันก็แค่สงครามยืดเยื้อแต่ตอนนี้คุณจิซุรุไม่อยู่ถือว่าเป็นโอกาสของฉันค่ะขอให้มีวันเกิดที่ดีนะคะอีเดอร์คาซึยะก็ตกใจตัวเกรงฮะแล้วก็พูดความในใจขึ้นมาว่านี่มันวันเกิดอะไรนะเนี่ยจากนั้นคาซึยะก็มองลูกะจังนะฮะที่บริการพวกครอบครัวของคาซึยะดีมากๆเลยนะแล้วก็พูดความในใจขึ้นมาว่าเอาการที่มิซึฮาระไม่อยู่มาใช้เป็นโอกาสดีในการให้ทุกคนชื่นชอบถ้ามองจากมุมเราก็เป็นแฟนสาวในอุดมคติมากๆใช้เวลาแค่1ชั่วโมงแล้วเลยพฤติกรรมพวกคุณย่าได้ขนาดนี้อย่างกับที่เคยบอกว่าเป็นโรคชอบโกหกตัวเองไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนั้นและยังดื่มกันแล้วด้วยแล้วมิซึฮาระเป็นไงบ้างอ่ะแล้วเนี่ยเลยเวลานัด6โมงมาสักพักแล้วนะหรือว่าจะไม่มาแล้วจากนั้นคาซึยะก็นึกภาพตอนที่จิซุบอกว่าจะมานะเพราะงั้นถ้าเป็นหลัง6โมงฉันไปได้นายช่วยจัดการก่อนหน้านั้นให้ก่อนแล้วกันนะจากนั้นย่าของคาซึยะก็พูดขึ้นมาว่าหนูจิซุรุช้าจังบอกว่าจะมา6โมงไม่ใช่หรือคาซึยะลองโทรตามสักรอบสิคาซึยะก็ตอบกลับว่าเอ๊ะโทรหรือลูกอาจารย์ก็ตกใจนะเฮ้ยจากนั้นคาซึยะก็รู้รีรู้แล้วก็บอกว่า โทรศัพท์โทรใช่ไหมคาซึยะก็พูดความในใจว่าเผลอแกล้งโทรต่อหน้าย่าไปครั้งหนึ่งแล้วก็คือคาซึยะเหมือนจะไม่มีเบอร์จิซุรุหรือเปล่านะก็คาซึยะก็เลยรู้รีรู้โรนะแล้วก็จะออกไปนะถ้างั้นเดี๋ยวจะไปโทรแป๊บนะลูกาจังก็ตกใจเอ๊ะรู้หรือจากนั้นลูกาจังก็พูดความในใจขึ้นมาว่าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะเบอร์ส่วนตัวของคุณจิซุรุเนี่ยห้ามรู้ตั้งหากคุณจิซุรุไม่อยู่แถมติดต่อก็ไม่ได้วันนี้เป็นโอกาสใหญ่จริงๆแหละจากนั้นคาซึยะก็ไปนั่งพักอยู่ข้างนอกแล้วก็ถอนหายใจก็พึมพำขึ้นมาว่าเฮ้อการโจมตีของลูกาจังยอดมากเลยถ้างั้นจะโน้มน้าวพวกคุณย่าได้แค่ไหนก็เป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับมิซึฮาระนะถึงงั้นก็เถอะเพื่อนก็ยังไม่ได้เพิ่มจะให้ไลน์หาได้อย่างไงล่ะเป็นห่วงแล้วนะเนี่ยจากนั้นก็มีเสียงหัวเราะคึกคักมาจากในบ้านนะคาซึยะก็บอกสนุกกันน่าดูนะอีเดอร์จากนั้นคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นมาว่าโทรเถอะโทรเลยคาซึยะเหมือนพยายามที่จะกดเพิ่มในไลน์จิซุรุนะแต่ก็ชะงักไว้นะฮะแล้วก็กดปิดหน้าจอนะฮะหนีด้วยการกดกลับไปที่หน้า home คาซึยะพูดความในใจขึ้นมาว่าพร้อมกับร้องไห้นะไม่ได้อะไม่กล้ากดเลย ให้เป็นเพื่อนเนี่ยนะใครจะไปกล้าฟะจากนั้นคาซึยะก็กลับมาในห้องนะกลับมาในบ้านดิไม่รับโทรศัพท์แฮะสงสัยจะยุ่งอ่ะจากนั้นย่าของคาซึยะก็เหมือนจะร้องไห้นะงานเลยหนูจิซูไม่รับโทรศัพท์เลยจากนั้นคาซึยะก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าลุกข้านเปลี่ยนที่แล้วก็คือเหมือนลูกกาจังย้ายมานั่งข้างๆย่าของคาซึยะนะฮะคาซึยะบอกว่าเดี๋ยวเราโทรมาอีกนะถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็ดีไปจากนั้นย่าก็พูดอีกว่าแต่ย่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกะจังจะเป็นเด็กที่ใจดีแล้วก็เรียบร้อยมีมารยาทขนาดนี้นะมาเป็นนางเอกถึงนะหลานเอ้ยคาซึยะก็ตกใจเฮ้ยกูเป็นพระเอกถามกูยังเนี่ยลูกะจังก็ตกใจนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าหนูเองได้นั่งข้างคุณย่าแล้วรู้สึกสงบดีค่ะคาซึยะก็พูดในใจขึ้นมาว่าเพราะว่าตกใจนะกินหมากอีกแล้วโดนลุกเข้าให้แล้วลูกะจังก็ยังพูดอยู่ว่ากลิ่นคุณย่าเหมือนคุณย่าหนูที่ห้องไกโดเลยค่ะที่บ้านนอกเลยคุณย่าได้ตอบกลับนะหนูกลับไปกับที่บ้านปีละครั้งค่ะคุณย่าหนูที่อยู่ห้องไกโดท่านชอบกลิ่นของห้องไกโดมากๆเลยแต่คุณย่าเสียไปเมื่อ2 ปีก่อนเลยไม่ได้ไปแล้วค่ะจากนั้นพอย่าได้ยินอย่างนั้นก็เกิดอาการร้องไห้เล็กน้อยนะลูกะจังหนูไม่เป็นไรนะมาเป็นนางเอกเถอะคาซึยะก็พึมพำในใจก็ว่าไม่รู้เลยว่าเรื่องจริงหรือโกหกฟะเนี่ยจากนั้นย่าของคาซึยะก็ตอบกลับไปว่างั้นเลยลำบากแย่เลยย่าต้อนรับลูกะจังเสมอนะคิดซะว่าย่าน่ะเป็นย่าที่โตเกียวก็แล้วกันนะจากนั้นย่าก็กอดลูกะจังนะฮะลูกะจังก็หน้าแดงเขินอายนะคาซึยะก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าแบบนี้เบรกไม่อยู่แน่จากนั้นลูกะจังก็พูดขึ้นมาว่าเป็นคุณย่าจริงๆเลยไม่ได้เลยคะ คุณย่าของคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะคาซึยะก็บอกเฮ้ยแล้วก็จับปากของลูกะจังนะฮะลูกะจังก็ตกใจเฮ้ยคาซึยะก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าแบบนั้นมันเกินไปแล้วจากนั้นส้อมก็ตกไปจากนั้นก็มีไม้มาตีคาซึยะนะฮะคาซึยะบอกโอ้ย คุณผิดอะไรด้วยคุณย่านะเอาคุณย่าของคาซึยะเอาไม้มาตีคาซึยะนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าน้อยทำอะไรของเจ้าเนี่ยคาซึยะถึงจะเป็นแค่เพื่อนแต่เอามือสกปรกไปปิดปากผู้หญิงแบบนั้นได้ยังไงล่ะเสียมันได้แย่จริงๆเลยอีเวนี่กูไปต่อยแม่งเลยคาซึยะก็ตกใจขอโทษครับแต่ว่าจากนั้นย่าคาซึยะก็พูดอยู่ว่าไม่เป็นไรนะลูกกะจังพูดต่อสิจากนั้นคาซึยะก็ตกใจนะแล้วก็พูดความจริงว่าเย่แล้วห้ามไม่ได้แน่จากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์เข้านะวืดอะไรกันเวลาแบบนี้คาซึยะก็เอาโทรศัพท์ปักขึ้นมาดูนะเป็นไลน์ของจิซุรุที่ตอบกลับมานะฮะเหมือนจะเพิ่มเพื่อนกับคาซึยะนะแป๊บหนึ่งได้ไหมจิซุรุทักมาแบบนี้นะฮะจากนั้นลูกกาจังเหมือนกำลังจะพูดอะไรกับคุณย่านะคือว่าจริงๆนะคะจากนั้นคาซึยะก็รีบกดเพื่อไลน์จิซุรุนะฮะแล้วก็ลูกกาจังนะเหมือนกับ flashback ไปถึงตอนที่บอกกับคุณย่าเมื่อครั้งที่แล้วว่าแฟนค่ะแล้วในปัจจุบันก็เหมือนกำลังจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่หนูกำลังจะพูดไม่ใช่เรื่องโกหกหรืออะไรทั้งนั้นคนที่รักคาซึยะคุงที่สุดในโลกก็คือจากนั้นย่าของคาซึยะก็ตกใจนะลูกกาจังก็บอกนั่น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 แต่นั้นก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าขึ้นมานะแทรกระหว่างกลางนะที่กำลังจะพูดนะวืดวื ดลูกาจังก็ตกใจนะแล้วหันไปดูนะเอ๊ะจากนั้นคาซึยะก็รับสายโทรศัพท์นะเหมือนจะเป็นจิซุโทรมานะแล้วก็บอกว่าฮัลโหลฉันเองเดี๋ยวเปลี่ยนให้คุยเดี๋ยวนี้แหละจากนั้นคาซึยะก็ยื่นโทรศัพท์ให้คุณย่าคุยนะย่าครับจากนั้นลูกกาจังก็ตกใจนะแทบช็อกเลยนะจากนั้นจิซุนะฮะที่โทรมาบอกฮัลโหลคุณย่าหรือเปล่าคะไม่ได้คุยกันนานเลยนะคะต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้รอค่ะจิซุรุค่ะมิซึฮาระซุรุอิงค่ะนางเอกที่เททู
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。